บ้าอะไรวะเนี่ย แย่บ้า อุ้ย
แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยอธิบายเรื่องข่าวลือเกี่ยวกับสถานรับเลี้ยงเด็ก ใช่ผมว่ามันบังเอิญเหลือเกินที่อัมเบลล่าซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนมาเกี่ยวข้องด้วย
นายบอกฉันว่านี่คือการสัมภาษณ์เกี่ยวกับทุนการศึกษาที่อัมเบร่าจัดตั้งขึ้น
ฮะไม่เอาน่าแอนเนตใครเขาสนเรื่องนั้นน่ะพวกเขารู้เรื่องเกี่ยวกับ G ไวรัส
ไปได้ยินเรื่องนั้นมาจากไหนกัน
และกับหลุมยักษ์ในเมืองนี้ อีกอย่างนะข่าวลือนั่นยังพูดถึงห้องวิจัยใต้ดินของคุณด้วย
วิจัย
คุณจะยอมรับกับผมตอนนี้หรือว่า
แลบเหรอ
การสัมภาษณ์นี้จบแล้ว
คุณจะ นางบ้าเอ้ย
อืม พวกเขาพูดเรื่องอะไรกัน ท่าไม่ดีแล้ว ให้พักบ้างเถอะ บ้าเอ้ย เวรเอ้ย อะไรอีกเนี่ย ถอยไปนะ บ้าเอ้ย เอด้า
นี่ฉันจะน่าเบื่อแล้วนะ ต้องตามก้นคอยช่วยนายสองครั้งแล้ว
ไม่อยากรู้ว่าคุณนับคะแนนด้วย
ฟังนะนี่ไม่ใช่เกม
ทะเลาะกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
ข้างล่างนี่ไม่มีอะไรตายเลยเหรอเนี่ย ฉันว่านายคงมีคีย์การ์ดแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วก็นี่ หวังว่าจะอธิบายเรื่องในนั้นได้นะ
ก็อาจจะ ต้องลองฟังดูก่อน รีบไปจากที่นี่เถอะ เราน่าจะต้องเปิดประตูเลื่อนนะ
แต่ว่ามันบังเอิญเหลือเกินที่อัมเบรล่าซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนเกี่ยวข้องด้วย
ไม่บอกฉันว่านี่คือการสัมภาษณ์เกี่ยวกับทุนการศึกษาที่อัมเบรล่าจัดตั้งขึ้น
แอลนาแอนเนตใครเขาสนเรื่องนั้นน่ะพวกเขารู้เรื่องเกี่ยวกับ G ไวรัส
ไม่ได้ยินเรื่องนั้นมา
นั่นข้อมูลที่คุณต้องการเหรอ
น่าเสียดายที่ยังไม่ใช่ เบนยังสืบไปไม่ถึง
แล้วคุณกำลังมองหาอะไรอยู่
ข้อมูลของคนที่เป็นต้นเหตุของความวุ่นวายพวกนี้ ถนนขาดตรงนี้ ดูเหมือนจะต้องผ่านไปทางร้านปืนนะ เละได้อีก
อย่าขยับ
ผมไม่ได้จะทำร้ายคุณ
ฉันบอกว่าอย่าขยับไง
แค่จะขอผ่านไปเท่านั้นผมต้องขอให้คุณลดปืนนั่นลง
ไม่มีทาง รีบหันหลังแล้วกลับไปทางที่นายมาซะ
ลูกสาวคุณน่าจะต้องการให้ช่วยนะ
ไม่ต้องมาบอกว่าฉันต้องดูแลลูกสาวยังไง
ทิ้งปืนซะ
อย่าเดี๋ยว
หลบไป เราต้องกำจัดเธอก่อนที่เธอจะกลายร่าง
กำจัด แม่งนั่นลูกสาวฉันนะเว้ย
เอดา ปล่อยพวกเขาเถอะ
เอมม่า ลูกรักพ่อบอกแล้วไงว่าให้รออยู่ข้างใน
พ่อคะ
ว่าไงเอมม่าพ่ออยู่นี่แล้วพ่ออยู่นี่แล้ว โอเคนะ ไอ้พวกเวรข้างนอกนั่น ดูที่มันทำกับเราสิ นายเป็นตำรวจ นายควรจะต้องรู้บ้างสิว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ เธอเคยเป็นนางฟ้าตัวน้อย
แม่ คะ
แม่กำลังนอนอยู่นะลูกรัก โอเค แล้วพ่อจะพาหนูเข้านอนเหมือนกันโอเคนะ เอมม่า ไปซะ อย่ามายุ่งกับพวกเราเลย
รู้ไหม ผมได้แต่คิดความจริงเรื่องหนึ่งมาตลอด ทำไมต้องเป็นเขา ผมอยากรู้ว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้น และหยุดคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ช่วยเหลือคนแบบพวกเขา นั่นคือเหตุผลที่ผมมาเป็นตำรวจ
ภารกิจของฉันคือการทำลายแผนการของอัมเบรล่าทั้งหมด เราอาจจะไม่รอด
ไม่ว่าต้องเสี่ยงอะไรเพื่อช่วยเมืองนี้ ผมเอาด้วย
เคยได้ยินชื่อ Umbrella Corporation ไหมล่ะ พวกนั้นเป็นบริษัทผลิตยาที่แอบพัฒนาอาวุธชีวภาพอย่างลับๆ พวกมันมีไวรัส เปลี่ยนให้คนธรรมดากลายเป็นปีศาจที่ทำลายไม่ได้
นั่นคือสาเหตุของเรื่องที่ผมเจอสินะ
และนั่นทำให้ฉันต้องตามหาแอนเนตเบอร์กิน เธอคือนักวิจัยของ Umbrella ที่เป็นต้นเหตุของการแพร่เชื้อไวรัส ฉันจะต้องจัดการเธอให้ได้ ทางนี้จะพาเราไปหาแอนนา
ฟังจากที่คุณบอกท่อระบายน้ำก็ดูจะเหมาะดี
อย่างที่บอก นายก่อนเลย
ก็ดีขอบคุณ นึกไม่ออกเลยว่าคนแบบไหนที่อยู่ข้างล่างนี่
ข้อมูลจากกองบัญชาการบอกว่านี่เป็นทางลงไปยังศูนย์วิจัยลับของอัมเบรล่า
ไม่จริงนะท่อระบายน้ำดูแลโดยเมืองนี้พวกเขาสร้างศูนย์วิจัยได้ยังไงโดยที่เจ้าหน้าที่รัฐไม่รู้
ขอต้อนรับสู่องค์กรอเมริกา อัมเบรล่าควบคุมเมืองนี้มาหลายปีแล้วนะ
พระเจ้า แผ่นดินไหวเหรอ
ฉันก็อยากให้เป็นแบบนั้น
อะไรวะเนี่ย
ระวังตัวไว้ พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างล่างนะ